สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน obby สุดง่าย ที่เมื่อเราเล่นจบแล้ว เราจะได้ของรางวัล ซึ่งของรางวัลนั้นไม่รู้จะเป็นของรางวัลนอก map หรือใน map แต่ที่แน่ๆมันต้องเป็นของใน map แน่นอนเลย เพราะว่าเขาไม่น่าจะใจป้ำถึงขนาดแจกของนอก map ให้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้จบดูดีกว่านะ ด้วยความที่ชื่อแบบนี้บอกนะว่าคือ easy obby ซึ่งมันเป็น obby ที่ง่ายๆใช่ไหมง่ายจริงหรือเปล่าไม่รู้ แบบนี้นะก็จะมีobby ให้เล่นประมาณ 50 ด่านนะฮะ ก็นี่ไปทางอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูเลยกว่านะ ผมอยากรู้แล้วว่ารางวัลที่เราจะได้เนี่ย มันคืออะไร อาจจะเป็น PS5 ก็ได้นะที่ช่วงนี้เขาจองกันยากๆเขาอาจจะแจกให้เราก็ได้ เริ่มจากด่านแรกเลยฮะ ง่ายๆปรึ๊บปรึ๊บผ่านแล้ว เรียบร้อยด่าน2แล้ว โอ้โห ข้างๆนี่มีขายของด้วยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ขึ้นชื่อว่าเป็น obby แบบ easy แล้วคิดว่าไอของด้านข้างคงไม่จำเป็นหรอกนะ เราคงผ่านได้สบายเลย อันนี้ก็เป็นด่าน2นะ กระโดดข้ามเลเซอร์ อันนี้ก็ไม่มีอะไร คิดว่าแบบนี้ก็น่าจะง่ายสมชื่อแหละนะ เพราะว่าดูจากยอดไลค์แล้วก็ถือว่าสูงกว่า dislike แสดงว่าแบบนี้เขาอาจจะแจกของจริง ๆ ก็เป็นได้โอ้ดูจากธีม map แล้วนะครับ เป็นตุ๊กตาหิมะใส่หมวกซันตาคลอสก็เข้ากับช่วงเดือนธันวาพอดีเป็นช่วงแบบคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างนี้ เรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี น่าจะให้กระโดดลงไป Q all อ๋อ ถ้าเราจะกด Q เราต้องจ่าย 99 เพื่อสังหาร หมู่
Oh my god.
ต่อไปอันนี้เดินช่องไหนก็ได้ว่าทำไม obby มันช่างง่ายเหลือเกิน เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นช่วงวันหยุดมากๆเลยนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ สบายๆ ไม่มีอะไร แม้แต่บันไดก็ยังขึ้นได้ รู้สึกว่า map นี้จะเน้นเป็นธีมสายรุ้งเนี่ย เพราะว่าไม่ว่าจะไปด่านไหนก็มีแต่ความหลากสีหลากสัน โอเค ตอนนี้เราก็เล่นมาแล้ว 8 ด่านแล้วนะครับ โอ้โห 8 ด่านใน 2 นาทีถือว่าไวมาก มีสไลเดอร์ มี obby เล่นหลายแบบเลยเนี่ย ไปลุยกันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมกำลังคิดถึงแต่ของรางวัลอยู่นะว่าเขาจะให้อะไรเรา เขาจะให้เราจริง ๆ หรือเปล่า ชึบเฮ้ย
Hello, darkness, my old friend.
นี่ขนาด easy obby เนี่ย เราก็ยังตกเลยเนี่ย แต่อย่างว่าแหละนะ ไม่เป็นไร ตกไม่เป็นไร easy obby มี checkpoint ปึ๊บ ผ่าน จึงซ้ายขวากระโดด checkpoint 2ด่านแล้วนะฮะ ถ้าเป็น obby ปกตินี่พอเข้าด่านแบบหลักสิบแล้วเนี่ย มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ แต่อันนี้ผมยังไม่สัมผัสถึงความยากเลย เขาอาจจะเป็นแบบ easy ตามคำบอกเล่าก็ได้นะ เขาอาจจะไม่โกหกเราก็เป็นได้ สไลด์ไปเลย ว้าว หนุกหนานหนุกหนาน ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ทางเลือกแห่งโชคชะตาอีกปะเนี่ย เราลองเหยียบสีแดงดู อ่ะผ่านได้ อ่ะเหยียบสีเหลือง อ่ะเป็นทางเลือกวัดดวงจริงๆด้วยแสดงว่าที่เราเดินตอนแรกคือเราดวงดี ดวงดีอย่างนั้นเหรอเนี่ย ถ้าพูดถึงสีวันคริสต์มาสก็น่าจะเป็นแบบสีเขียวสีแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสีเขียว
Oh my god.
โอเคเราจะเอาตรีมคริสต์มาสมาตัดสินก็ ไม่น่าจะใช้ได้สีน้ำเงินต่อไปน่าจะเป็นสีม่วงแน่นอนฮึบฮึบฮึบเอ้ยโอ้ใช่ด้วยโอ้โหวันนี้เนี่ยเราดวงดีมากๆเลยเนี่ยเดาถูกแล้ว2สี รู้สึกโชคดีจังวันนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเราอาจจะผ่าน obby นี้ได้โดยเวลาอันสั้น map ชิลๆสบายๆเล่นได้ทุกเพศทุกวัยในวันหยุดบวกคูณบวกคูณอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์หิมะอะไรอย่างนี้อ่ะเรียบร้อยผ่านโอ้สบายคนสร้าง map นี้ถือว่าค่อนข้างจะใจดีต่อผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยเนี่ยเขาทำด่านที่แบบไม่ยากมากแต่ถ้าง่ายอย่างนี้ตลอดทางก็อาจจะแบบว่าไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรพูดดูจากการตกแต่งแล้วเนี่ยนะสีสันแสงไฟแสงนีออน มาวัดดวงรอบที่2แล้วนะฮะเมื่อกี้เราวัดดวงแล้วใช่ไหมเราดวงดีแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นสีน้ำเงินน่าใช่ จึ๊บอ่ะสีน้ำเงินต่อไปต้องเป็นสีเขียวอ่ะ บานแรกไม่เป็นไรบานต่อไปดวงหมดสีเหลืองแล้วก็สีม่วงสีม่วงโอเค ต่อไปสีแดงเอ้ยโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยดวงในวันนี้ถือว่าดวงเราค่อนข้างดีเลยทีเดียวทุกอย่างของด่านนี้มันเต็มไปด้วยสายรุ้งจริงๆเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมานี่ไม่มีทางไหนที่ไม่เป็นสายรุ้งเลยต่อไปก็เป็นด่านเลเซอร์กระโดดหลบปึ๊บกระโดด อ่ะง่ายๆง่ายจริงๆปึ๊บผ่านตอนนี้ก็27ด่านแล้วเอ้ยมาเกือบครึ่งทางแล้วนี่อาจจะไม่ถึง10นาทีเลยเนี่ยเรามาเกินครึ่งทางแล้วเนี่ยโอ้โหแบบนี้นี่ง่ายสมชื่อจริงๆไม่หลอกเราด้วยต่อไปนะมีเส้นทางเราไป2แบบนะจะเป็นไปแบบกระโดดไปหรือเดินไปเอ้ยเดินไปเดินได้แล้วถ้ากระโดดล่ะ ก็กระโดดได้โอ้โหไปทางไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยแต่เราขอเดินละกันหลบเลเซอร์แผ่เลเซอร์แล้วสบายซ้ายขวาซ้ายขวาสลับด้านอีกหรือว่า map นี้เขาจะให้ของรางวัลเราจริงๆนะเนี่ย ฉันอยากรู้สิว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะให้จริงหรือเปล่านะผมไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเขาให้อะไรแต่ผมอยากรู้ว่าเขาจะให้จริงๆหรือเปล่าผมว่า map มันดูง่ายเกินไปนะเขาจะแจกให้เราจริงเหรอมันดูผ่านง่ายมากเลยนะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะแจกของอะไรเนี่ยมักจะต้องแบบมีการชิงโชคหรือ challenge ที่แบบที่มันยากกว่านี้เขาถึงจะยอมแจกของแต่อันนี้มันด่านมันง่ายมัน so easy เกินไปจะคิดแล้วว่าเขาอาจจะไม่ได้แจกของจริงก็ได้อาจจะเป็นของใน map ให้เรามาเล่น38ด่านและอีก12ด่านโอ้โห นี่เป็น obby ที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยเล่นมาเลยเนี่ยเป็น obby ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะแค่เดินเดินกระโดดกระโดดเดี๋ยวก็ได้ของรางวัลตอนแรกผมเห็นแล้วว่า map เนี่ยมันดูยาวมากเลยนะตอนแรกคิดว่าอาจจะใช้เวลาเล่นนานแต่ไม่ถึง10นาทีอ่ะจะจบแล้วว่า map นี้ถือว่าง่ายค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวถ้าเราเคยเล่น
Oh my god.
map obby ที่ยากที่สุดในโลกมาแล้วใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็น map obby ที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมาแล้วไม่มีอะไรที่มันง่ายไปกว่านี้แล้วเพราะถ้าง่ายกว่านี้ก็คือไม่ต้องเล่นแล้วแหละนะ ด่านตรงนี้เหมือนแท่งเฟรนช์ฟรายเลยเนี่ย พูดถึงเฟรนช์ฟรายแล้วกินในช่วงวันคริสต์มาสก็เป็นอะไรที่อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย พูดแล้วหิวอยากกินแป๊บ แป๊บ แป๊บเอ้ยเริ่มหันเมา โดดเพลินเลย นี่ขนาดเล่นด่านง่ายๆเรายังพลาดเลยเนี่ย อย่างว่าแหละนะฮะเล่น obby แบบว่ากระโดดต่อเนื่องไม่ได้พักเลย ก็อาจจะแบบมีอาการเมื่อยนิ้วบ้างอะไรบ้างเป็นปกติ แต่เขามี shift lock ให้เราจะกดคลิกทำไม นี่แน่เราขอผ่านอย่างง่ายๆแล้วกันนะ เราต้องใช้ฟังก์ชันของเกมให้เกิดประโยชน์สูงสุด checkpoint ตรงไหนฮะ โอ้ checkpoint ข้างล่าง อู้ต่อไปเป็นทางสายรุ้งอาจจะเป็นทาง speed แน่นอนเลยอะไรเตรียมตัวเตรียมเหยียบเบรกได้เลยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ โอ้โห เป็นทางร่วง เป็นทางร่วงหล่นนี่นาไปแล้วรีบไปดีกว่า เส้นทางสายรุ้งนำพาเราไปสู่จุดหมายอันราบรื่น ตั้งแต่เล่นมานี่ราบรื่นตลอดทางเลยเนี่ย ราบรื่น โอเคผ่านแล้ว เฮ้ย อีก3ด่าน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมดูทางทุกคนอีก3ด่านก็จบแล้วว่า โอ้โห จะบอกนะว่าคลิปนี้จะต้องจบเร็วงั้นเหรอเนี่ย ใกล้ถึงที่ที่เราจะได้รับรางวัลแล้ว ฉันอยากรู้ว่ารางวัลที่รอคอยเราอยู่ นั่นก็คือยินดีด้วยนายผ่านด่านนี้แล้วสุดยอดไปเลย คุณเจ้าของแมพครับ ไหนรางวัลของผมล่ะ ผมเล่นด่านนี้จบแล้ว อ๋อ รางวัลเหรอนั่นไง ข้างหน้านายเนี่ย มีของให้เลือกเต็มเลย แต่ว่าใช้ได้แค่ใน map นี้นะ ของนอก map เราไม่มีตังค์อ่ะ อด อ้าว ที่เราอุตส่าห์ฟันฝ่าอุปสรรคอันแสนง่ายดายมา 50 ด่าน Paint yourself อ่ะ ไหนๆก็มาถึง ตรงนี้แล้ว ถึงแม้เขาจะไม่ให้รางวัลนอกเกม แต่ให้ในเกมก็โอเคมั้งคงโอเคแหละ โอ้ช่วงนี้นะฮะประเทศไทยก็เข้าสู่อากาศหนาวแล้วนะฮะ ตรงนี้มีบ่อออนเซ็นน้ำพุร้อนให้เรา เอ้ยกำลังหนาวๆเลย อุ่นสบาย เล่น obby หนาวๆมาทั้งที แช่ออนเซ็นซะหน่อยรู้สึกสบายตัวมาก ตรงนี้อะไรเอ่ย กดได้ไหม กดไม่ได้แฮะ อาจจะเป็นเครื่องปรับอุณหภูมิก็เป็นได้ แต่กดไม่ได้ ข้างบนนี้มีอะไร ชิงช้า วิว สนุกมากเลย เป็นชิงช้าที่กึกกึกกึกกักกักดี เฮ้ย ไม่มีของรางวัลเหรอเนี่ย แย่จัง เฮ้ย ไม่แน่นะว่าหมวกพวกนี้เขาอาจจะให้เราฟรีๆนอกเกมก็ได้เนี่ย ไหนลองใส่หมวกหน่อยสิ ไหนๆก็เป็นวันคริสต์มาสแล้ว มีหมวกไหนเข้าธีมคริสต์มาสบ้าง น่าจะหมวกพวกนี้เข้าธีมคริสต์มาสเราต้องใส่หมวกสีเขียว นี่ โอ้โห หล่อเท่ ใส่หมวกแล้วหล่อเท่เลย แล้วนี่คืออะไร ก็ โอ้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 มีปีกด้วย โอ้ลื่น อ๋อ อันนี้เป็น buff speed อ๋อ นี่เป็น speed แล้วสีม่วงอะโอ้โห อันนี้ buff slow slow มาก อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหมวกที่เราใส่ใน map ได้นะ แต่ใส่นอก map ไม่ได้ แล้วก็อันนี้ paint yourself ทาสีตัวเองปึ๊บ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 นี่ mix and match ทาสีไปทำไมเนี่ย ต่อไปอันนี้อะไรปึ๊บ อันนี้ super jump ถ้าเรากดแล้วเกิดอะไรขึ้น super jump V2 กดแล้วไม่มีอะไร กด fly เฮ้ย อ๋อ บินแล้ว โอ้ บินได้ด้วย อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นพรมวิเศษช่วยคุณได้ ใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่พรมวิเศษแต่ว่าเป็นบอลบอลวิเศษช่วยคุณได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นพรมวิเศษที่ไม่เหมือน obby อื่นนะปกติ obby อื่นมันจะเป็นแผ่นบล็อกใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบลูกบอลโคลนกลมๆ ก็แปลกใหม่ดี สรุปแล้ว map นี้ก็ไม่มีของนอกเกมนะ มีแต่ของรางวัลในเกมเฮ้ยแล้วรางวัลที่เขาว่าก็คือรางวัลความสุขนั่นเองนะฮะ คิดว่าความสุขของการเล่นจบแบบนี้ก็น่าจะเป็นรางวัลอย่างที่เขาต้องการ ใช่ไหมคุณเจ้าของ map โอเคไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่น map obby ง่ายๆ ก็ลองมาเล่น map นี้ดูได้นะ ง่ายจริงนะครับ 50 ด่านง่ายมากๆเลย ก็สำหรับใครที่แบบว่าเล่นอะไรยากๆและเครียดก็มาลองเล่น map นี้ดูได้นะฮะ map นี้ก็เล่นง่ายๆไม่มีอะไร โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะครับ